มินนะคะ วันนี้พาทุกท่านมารับชมกับ Mitsubishi Lancer Cedia นะคะ รถยนต์ปี 03 ค่ะ เครื่องยนต์ 4A นะคะ มาในราคาแบบเบาๆเลยนะคะ ราคาร้อนๆแบบอากาศตอนนี้เลยทีเดียวนะคะ 47,000 บาทค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 4A น้ำมันล้วนนะคะ เบนซินค่ะ เล่มทะเบียนชุดโอนมีให้ครบเลยนะคะภาษีพรบปี 66 ค่ะ เครื่องดีวิ่งทางไกลได้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ ตรงข้ามกับอากาศเลยทีเดียวนะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกท่านเดือนนี้นะคะ เดือนกุมภาเองนะคะ เพลงเพราะค่ะ รถซื้อมาขายไปนะคะ สภาพหล่อๆดีกว่าขับขี่มอไซค์นะคะ สวยๆค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ออโต้ก็จะต้องบวกเพิ่มแพงกว่านี้หน่อยนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ มีดิฟฟี่ให้ด้วยค่ะ 6 ตัว 47,000 บาทก็ไปใช้งานกันคุ้มๆได้เลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า รถคันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะ สนใจติดต่อดูรถทดลองขับนะคะ ติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือท่านใดสะดวกแอดไลน์สามารถแอดไลน์เข้าไปตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ในวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ